กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE พาพี่น้องมาเก็บเห็ดดำจ้าทุกคน เห็ดดำยังมีออกอยู่นะทุกคน เก็บมาอันที่วีบ่ได้ถ่ายรูปก็มีจ้า บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งจ้าทุกคน มันเป็นน้ำแข็งแล้ว แต่ว่าในหนังสือเขาจะว่าห้ามเก็บตอนมันเป็นน้ำแข็งนะ แต่ตรงนี้มันน้ำแข็งละลายแล้วทุกคน น้ำแข็งละลายแล้ว มันก็ยังมีพอได้เก็บอยู่ไง จ้าทุกคน แช่แข็งไว้ถ้ากิน อบแห้งก็หลายนะทุกคน อบแห้งไว้ บ่หลายอบแห้งจ้า แช่แข็งหลายทุกคน เดี๋ยวเด้อ คือลงขึ้นคือยากแล้วเนาะหม่องนี้เนาะ ไหลตะลืดลงนี่หัวเข่าเขียวอีกซะนะนี่ พี่น้อง หม่องกีฬาเยอะ ยายหวีเก็บมาหลายแล้วนะทุกคน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายแหม เสียดายถ่ายเนาะ บ่รู้ว่ามันสิมาหม่องนี้อีกเด้อ บ่ถ่ายนะ ว่าสิมันบ่ออกจั่งซี้นะ ยายหวีก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่ง เก็บ เก็บ เก็บเอาออกมา มาจ้าทุกคน เบิ่งบรรยากาศเขาจ้า เพีย เห็ดมันยังงามอยู่แหมทุกคน เนี่ย ยังงามยังออกอยู่ มันเป็นฝุ่นลงไปฝุ่นแฮงมีอีกจ้า แต่ยีไต่ลงไปฝุ่นจ้า ถ้าไปย่างด้วยขาเดียวบ่ได้ทุกคน มันต้องไอ้นี่ จับอันนี้ลงไปนำจ้า จับไม้ ง่าไม้ง่าไหลลงไปนำ บ่ซั้นหัวทะลาดตัว เห็นบ่ ถลายลื่นลงไปจ้าทุกคน งามอยู่นะทุกคนนี่ งามอยู่ แต่เห็ดแดงแข็งๆ จ้า แข็งๆ จักหน่อย เดี๋ยวโลกไปกินลาบุ้มเสียนเดียว เพียพี่น้อง งามคักเนาะจ้า เป็นน้ำแข็ง แต่ก็บ่มีปัญหานะทุกคน กิน ใบไม้มันถมทุกคน มองไม่ค่อยเห็นจ้ะ เห็นบ่ งามนะทุกคนเนาะนี่เนาะ No more เหรอเดีย Cannot einfach see นะเดียนะ that is gleiche better. Here, vorhin I saw. You say here before. หมาน้อยมายืนก็มาเอาไว้ Hier, dear. มันนอกดา มันนอกดา Here. I think Wildschwein นะนี่เดียนะ เออ Wildschwein mag das. Hier. มาจ้าทุกคน ยังมีให้เก็บอยู่เด้อล่ะ พอได้เก็บย้อนอยู่เด้อทุกคนเอ้ยนี่ งามบ่จ้า ถ่ายรูปเป็นปกคลิปก่อนทุกคน น้อยๆแต่ก็งาม จะมีกวางไว้ก่อนเด้อทุกคนจังสิเก็บ จังสิเด็ดขาเด็ดขานะทุกคนเรา แช่ตู้เย็นไว้ยามสิกินก็ออกมาล้างเลยจังซี่นะทุกคน คอยมาพี่ก่อนพี่น้องเพราะว่าพี่น้องสิหลายตาเขามันเอียงจ้ะ Hier dir, guck mal. Der, wie heißt das? Schnecke, auch dir, guck mal. Guck mal, wenn du stay in room, cannot do anything there. Only lie down. Guck mal, we come in one we see mushroom. อากาศเย็นแล้วเพิ่นก็บ่อยากออกมาจังซี่นะทุกคนเนาะ มันหนาวเขาเจ้าก็บ่อยากย่างออกมาอย่าเก็บไปกินละไกเลยกะลี่ เพิ่นก็อยากนอนอยู่บ้านอยู่ซองสิเฮาก็อยากมาย่างเนาะ มาเฮ็ดคลิป <laughs> ลง YouTube พร้อมเนาะพี่น้อง มาก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจต่อไปพี่น้องหมานจ้าพี่น้องหมาน Still have นะเดียกูดนะ ตาดีไล่ตาไล่สิ พี่น้องเบิ่งเพียเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้า โอ้วานบ่มีเห็ดมีเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เพียพี่น้อง มันเกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยจ้า งามจ้าพี่น้อง มีแดดพี่น้องใครเนาะมีแดดกล้องก็งามจ้าพี่น้องเก็บเห็ดนะ บ่มีแดดก็บ่ เห็ดบ่งามจ้าเป็นแดงๆจ้าทุกคน แดดออกทุกคน แดดออกก็มีเห็ดมีหยังเห็นเห็ดเห็นหยังจ้าทุกคนมืดหลายก็บ่มีบ่เห็นหยังทุกคนเลย เกิดห่างๆแต่ก็พอได้เก็บจ้าทุกคน อย่ามาแม่น เพื่อพี่น้องเห็นว่าข่อยกลายไปแล้วเด้อเขาบ่เห็นเห็ดพี่น้องเบิ่งสิ พ่อใหญ่เดลิกแล้วบ่เห็นดอกเพราะว่ามันสีเดียวกับใบไม้ทุกคนเห็นบ่ อันนี้แม่นบ่แม่นอยู่จ้ะนี่ เห็นบ่งามทุกคนนี่ กล้องก็คือบ่ได้เออ แสงอันนั้นโพด โอเคอยู่นะจ๊ะเนาะ งามพี่น้อง งามจ้ะ อย่าไหมจ้ะจ๊ะ Let's go จ้ะ หืมแห้งยางแห้งพ่อแม่ทุกคนเพีย เบิ่งพี่น้องเพีย โอ้ วางไว้ก่อนเด้อทุกคนเด้อค่อยหยิกขาหยิกงุมขางุมหยังออกมันเลยจ้ะทุกคน เฮ็ดข่อยกระมุนเบิดอีกโอ้ เสียดายเนาะ จ้ะ หมานอยู่นะทุกคนหมานอยู่นะเขามาแป๊บเดียวนึงไง เขาย่างเลาะเบิ่งสิจ้าทุกคน เออแสดงว่า ปีกายนี่ยายหวีมาแต่ไทยเนาะทุกคน มาทุกคนอันนี้ก็เห็ดหนังไก่หนังแกะจ้ะนี่แม่นบ่แม่นจ้ะ เห็ดหนังไก่ หนังไก่หนังแกะพี่น้อง เห็ดหนังไก่หนังแกะพี่น้องเบิ่งโพดโผบ่จ้า เอ๊ะมางวดก่อนมันบ่ขึ้นเนาะบ่เห็นเพียพี่น้องเบิ่ง หนังไก่จ้า เสร็จแล้วอีกดอกนึงอันนี้เห็ดดำเด้อจ้าพี่จังสิเก็บจ้าพี่เห็นบ่ เก็บโอ้ยเห็ดหนังไก่ข่อยมุนปุ้ยแล้ว พี่น้องเบิ่ง เพีย เห็ดหนังไก่ข่อยจ้าพี่น้อง เพีย โอ้เดี๋ยวนะ ยืนยากจ้ายืนยากพี่น้อง เก็บมาขี้ลาไก่แล้วก็เลยอย่าโมเมนต์ มันไม่ใช่ น้ำเนี่ยเพิ่นอยากได้เล็กกะลี่พี่น้อง งามบ่พี่น้องพี่งามเนาะ ยังบ่ทันได้เฒ่าเลยนะพี่น้องนี่ มันเกิดที่หลังหมู่เนาะเห็ดอันนี้เนาะ ที่หลังดังกว่า จ้ะมันห่างแต่ว่า ก็ได้กินจ้ะบ่มันบ่หลายคือทางอื่นเพิ่น เวลาไปจ้า โอ้เห็ดหนังไก่ข่อยกวางไว้เพิ่นได้ตัดขาพี่น้องเด้อเด้อ ข่อยสิถ่ายอันนี้ก่อนพี่เห็ดหนังไก่ซุมหนึงจ้ะ มุนพี่น้องมุน บ่ค่อยเฮ็ดบ่ได้เด้อนี่ จ้ะ บ่ได้พี่น้อง มันมุนจ้ะเห็ดหนังไก่เห็นบ่ กวางไว้ต้องเฮ็ด ค่อยๆจ้ะมันพลอยแหม ผู้เพิ่นเจ็บเพิ่นจะรู้ดอกจ้ะ ส่วนสิฮอดเฮียนมุนอุ้ยปุ้ยเบิดพี่น้อง เอาหันกระตอดค่อยๆอันนี้เป็นล้าแล้วมั้งนี่ เป็นล้าแล้วเอาไปเฝ้าป่าทุกคน บ่ไปน้ำจ้ะ พี่ซุ่มนึงข่อยเห็นเห็ดหนังไก่แล้วพี่น้องเมื่อกี้ข่อยจังเห็ดดำเห็นเห็ดดำ นี่ตีนเขาพี่น้องลงไปหั่นจ้ะ บ่ไกล จากทาง บ่เบิ่งดีๆบ่เห็นพี่น้องบ่รู้เลยล่ะว่าเห็ดน่ะ ได้จังสิงามเด้อพี่หมานอยู่จ้าพี่น้องหมานอยู่ ข่อยสิออกไปฮอดเฮียนบ่ล่ะเห็ดหนังไก่นี่พี่น้องเบิ่ง มันมุนจ้ะ มันมุนเพียงามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ งามจ้ะเห็นบ่พี่น้องย่างกายไปแท้ๆก็ยังบ่เห็นบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังพี่เห็นบ่ เห็ดดำเห็ดแต่ดำพี่น้อง เห็ดแต่ดำงามๆจ้ะ ซุมหนึ่งอบไปแล้ว อบไปแล้วไอ้ปินเอาเห็ดมาให้ปินพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน นี่จ้ะ ยังมีเห็ดอยู่เก็บอยู่ใส่ละซุมหนึ่งอยู่นี่ จ้องกล้องอะไรก็บ่เห็นหุงเด้อล่ะพี่น้อง โอเคจ้ะโอ้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะฝากว่าสิปิดกล้อง นี่จ้ะ เห็ดแต่ดำพี่น้อง งาม เคี่ยวจักหน่อย <laughs> นี่จ้ะ อันนี้บ่งามดอกทุกคน เฮ้ย ยาเก็บมากินอะไรเลยก็นี่ เห็ดแต่ดำพี่น้องเลย หมานอยู่แล้วจ้ามื้อนี้ก็ได้ งวดนั้นบ่ได้ไต่ลงมานี่เพราะว่ามันจืดคักโพดพี่น้องนี่มันแห้งจักหน่อยเด้อจ้ะนี่ มันแห้งจักหน่อย ยายวีก็มาพ้อเห็ดดำพร้อมจ้ะนี่ เห็ดดำเห็ดดำ Yes good นี่จ้าพี่น้อง ไปเลยเก็บไปกินละไกเลยก็ดี จ้า เห็ดแต่ดำยายวีต้องเบิ่งในกล้วยมันก่อนว่ามันมีหยังบ่ในหั้นพี่น้องหามีสัตว์ ประหลาดอยู่ในหั้นเฮาสิเอา ไปอบจ้า หามีอิหยังเกาะหมานอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะอ่อนๆจ้า หามีทากมีหยังอยู่ในหั้นจังซี่น่ะ สุเดลิกจ้า เอฮัดเลกะลี่พี่น้อง เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำจ้า หมูป่าไถกินว่าซั่นเด้พี่น้องนี่ก็ได้นี่ เก็บมาสุเดลิกกีฬา แต่ดำยังเห็นอยู่แม่พี่น้องเพียเบิ่ง นี่จ้า แต่ดำ มาจ้าทุกคนพี่ อยู่ใต้พี่น้องเห็นบ่ นี่ก็แม่นจ้าน้อยโพดหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ พ่อใหญ่เดลิก็บ่เห็นเห็ดพี่น้องคือสีเดียวก็ใบไม้เนาะ เราก็บ่เห็นตรงนั้นแหละเนาะกีฬาเนาะอันนี้ของเก็บอันนั้นเราทุกคนเป็นเสื้อล้าเราว่าเอาไปจ้ะ เห็นบ่เฟียเดียเฟียเลย เป็นเสื้อล้าเราว่าเอาไปทุกคน เห็นบ่นี่ อันนี้ได้อยู่จ้ะมันงามอยู่ มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะเราก็บ่เห็นคือว่าหั่นล่ะทุกคน พี่ซุ้มหนึ่งเห็นบ่ Wir haben vier gefunden นะเดีย ฮะ What you say? ไปหมกพี่น้องไปหมกใส่ไข่ หมกแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะยามบ่มีน่ะหน้าหนาวจั่งซี้หน้าที่จักหน่อยหิมะลงหลายกว่านี้พี่น้อง เราก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ เฟียเลยนะเดียนะ Wir müssen looking.